ทางไอเซลเขาแม่งัวกัดลายหิวอะงัวหิวหาะนาวินโน่ไพไปไดไพ่ไปได้งัวน่ะบอกป้าลูกนี่ไพ่ไปใดงัวไพ่ไปใดงัวให้วินน่ะสี่ลูกไพ่ไพ่ไพไปใดงัวกี่นี่ป้าป้าลูกป้าใจเด้อป้าดูขอบใจป้าลูขอบใจก่อนขอบใจทูทูป้าก่อนทูใจเด้อใจเด้อป้าใช่นี่เราเห็ดแต่ไม่ได้ชิได้ย่าดยัง มือเด็กใส่ร้อนญานินี่เราพี่มือเด็กอะไรก็ชอบผูย่านอันผู้เมียก็ชอบผูย่านแต่หลังผู้ย่านก็แห่วิวแหตาเพื่อนบอกว่านี่ป้าพอดีเห็นเนี่ยนี่ป้าเลยป้าโหรอเลยพอดีป้าเชียวหายนี่ป้าเชียวหายละอย่าบอกเด้ออย่าบอกลุงเด้อว่าเราหลักป้าเราเดือดึงเดือดหัวเดือดหั เดยวบ้างแล้วเวนนี่อบอกกนเนออ่บอกบ้าเรานกันเลยล่แล้ว้แล้วตัวดึงตัวญ่ดยตัหญ่ดึงยาวบเอาเาอรอย่าบอกเรด้วอย่าบอกดิต้องปินป่าคนละตัวด้อก็ส่นเมนคันคันเข้าได้แมนปัตเตอร์บอกคันปเตอร์ได้แเมนเข่าบอกใช้หนกปลาน่ะอู้หนงเผาปลาอยู่นี่ล่าบานี่ไงบ่อหน นี่อู้หูมานแท้นี่อบินวินคือตัวปลามานแท้้เยอบินไปเมื่อไปไปนีนไปเมื่อไปเมื่อเมื่อเซลฮะเฮ้ยเงี้ยนะฮะ อ้าไพ่ย,ยัง่หนมาบุกสวนเหาไปเบื้องนู้ฮาไผ่มาหน่ะลูกไปเบื้องดู้ไปจัดการดูไผ่มาตัดหญ้านี่เฮ้ยไผ่มาตัดหญ้าวินนี่ไผ่ามาตัดหญ้าวินนี่ไปอ้าวินเห็นบ้าก,ก็บักพี่คอยนะ่ะ เรียเปล่าจ้ากุ้งฟิกนะ่ะไพวไินไปไพวิน,นะนะนนะลูกไพมาหน่ะบอกไพน่ะอือไพวินหน่ะไพลูกฮะใช่เสียงไพตัดหญ้าแม่นบ่พอแม่นบ่พอบุญบ่แม่นบ่พอบุญแม่นบ่แม่นบ่พอเขาบ่แม่นบ่พอน่ะเม่นบ่เ <c oughs> วาหหเอป้าลุงเอสบายดีสบายดีและสวัสดีปาลุงเอฟซีกันเบอร์สกูสกนเด้อพี่น้องเอ๊เนาะใช้วินน่ะเฮ้เต้นเ่ยเห็นตัวไี้มาไมมาไหมสบายดีป้าลุงนี่อาบายดีเนียไปไปเบิร์เพื่อตดหนาไปสบายดีก่อนสบายดียิ้มหวานปาลุงเน่ยจุ๊บจุ๊่เกี่ยวโอเคเฮ้โอเคเลยจ้ะโอเคเลย เค้ okay. ยแบบไรส์อะย่ยมโอ้ส่งจุ๊บเลยส์ยอะจุ๊บปลาลุง nelle. เนย <c oughs> จุ๊บปลาลุงบอก네นีะหากระตือนนอนไ,ไเมียยังเงียนะบอกมียังเงียนะวินงจ๊กนี่วินงเงียแจ๊กนี่ไปไปแม่ามมพาไปไปตื่นหากระตือนนอนบอกป้าเนยเบิ่งดูไพ่นะ่ะไพมานะ่ะ อืมเพอดนอนเด้เพอดนอนยังบ่ดฮันต in ื่นบอกป้าดูนอนค่ะนอนหากระตื่นได้ป้าบอกป้าหน่อยไหมฮันป้าเอาป่าตัวเบิดแล้วป้าลักเอาป่าเออเชื่อแล้วน้องใช้แม่บอกพายตาหยาหน่อยพายตาหยาพายตาฮะ ให้ตาหน่เลยวินลุงลุงจอยมาลักตาหน่บอ้าเป็นอะไรโมกินบ่โมกินบ่ปะโอ้นมสใอไสายดีดโอ้ยมาหาลักเสียหน่ะไ้คนหน่อยเวินอ่ะ ทุกเม่นเน้ะมันเต็มเนาะมันเต็มข้านองเลยทีปาใส่ปุ๋ยเยอ่ได้ค่ะมันน้อะเสียว้ก้นเนาะเห็ดเป็นง่ายเห็ดเป็นข้นสอบค้นชวนนวินเห็ดเป็นคนสอบข้นชวนห้เพื่อนนวินน้อไปซอยป้าเนี่ยไปนเต็น่ตแล้วเลยวินไปเห็ดดุเห็ดยังและ เห็ดดุเห็ดเป็นคนงานคนสวนคนหยาเห็นมาลักอันว่าเสียหยาไอเฟิรนนอวินเอาเพ่อ่าเอาผ้ากระเจี๊ยบมามาปอยนะใส่เอามาเลยเอามาแต่ใส่นะเอามาแต่เฮือนหยาไอตอืงเห็เอามาสิมาใส่เลยค่ะบ่บ่บ่ท่านปลาปลากินป่ะปลากินปลากินนหนหอดบ่โปงมันมันปลาลายกลัวลาปนี่้าไอตุ๊ก แค่นี้งอกินก้าบอบองอกินก้านาะวินงอหัวออกกินข้าวปลาลุงเงยทางไหนอะไรเงี้ยนเสียงเันจักลุงจอยหมุนออกทางไหนให้ปลาตอร์แล่นไปไล่ให้ปลาลุงเงยเนาะวิ่งเดินวไปมีวัวสิเดนไปกับลุงวินเพื่อนเด็กไปน้ำเผื่อหอดพอดีเบิร์ตฮะหนาหนาบ่แงนั่งเงันบ่ บดอกลเอ็นบอกงวยกินหย่าเนาะงวยกินหย่าแล้วพออยังบมมาตัดหย่างวยอยู่น้องวินเนาะงวยกินกาอยู่ใช่บอกปลาดุงเนาะงวยกินกาอยู่ใช่ <c oughs> ใช่ผุ่นบอกผ้าปไลาน่ะไปะไปไลาน่ะ <c oughs> นี่บอหนี่ก็ผ้านี่ก็ผ้านี่ก็ป้าป้าโดยปัตเต ไปไลยใจเดอ้อใจเด้อป้า,ปาอันนี้ป้ามาแล้วนะเปิดหอพกพระกระตูปาลุงหมนุนออเพราะว่าได้ยินเสียงจักเลยโมยูง่งัวกันไลเฮ้ยแอนแอนนี่บอกแอนแอนนี่อยากตาดาัดบ่อวินจีเฮ็ดบ่อวินจีเจ็ดแอนแอนแอนนะ่ะ เฮ็ดเป็นบอเอ้ยยังติดเสื้อย่่เมียงอันนี้นะปาปบฮะตัวยังโดวูป๋าป้าอูแมีไปตวมาเลยลุยมาเลยออ้าเลไปเบิ่งนู่ป้าไปเบิ่งนู่นไปทมป้าด้วยป้าใช่้าวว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  ngang, ngang tay Ú, ừ. ừ, uh, phải nó mày ta Bưng nó mày nó Bưng nó mày nó Một này có khảo cả hoạt bóng am đường cho nó cho lẹt như nhà ơ ơ dẹp cái ừ, diệp với ừ, úp úp ป่าเชักจุบชักจุกอืมกบผ้าวเลนะวนเวนกบผ้าเหลืองซ้ำาปุงเลยเฮ็ดทละปัวาไปเบิบ่งปูว่าเามดแล้วพักนังตูเหลืองมาแด้เมื่อกินในกุ้ป่าเลยถ้ามีเนใสนะ่ะพักนังตูอยู่แล้ว มุกปูมุกปลาหนักกุเราข่ากันือวาบองามแทะมันดินนี่เนาะอืมจ้าจระสิแต็กก็ตกนอกอยู่ใส่ตี้เพื่อจะชี้ขึ้นมาได้บ่ไปเอานังไหลทิ่งท่างเลยเอาคุดตำเลยเอ้ะฮะฮะมีย่างอันไหนะจกุ๊กย่าง กูแกวินบอกป่าเขากับโบจักเสฉวินน่ะกำลังเป็นหลกเฮ้ยจกสิแมนกอย่างเด้เนาะไปบงป่าลูกป่าเห็ดยางะนะป่าขุดยังไปบน้่าง้ห้าลหมีบอกงัะกะได้ยินเสียงรถลุงจยกัเออได้ไปบ่นกันแ้เ่่ยินเสียงจักลุงจย น้าวินต <m> ่างกัเซลเขาม้างัวกัดลายฮิวะงัวฮิวหย่าน้าวินโน่ไพ่ไปไดไพ่ไปไดงัวน่ะบอกป้าลูกนี่ไพ่ไปไดงัวไพ่ไปไดงัวให้วินน่ะซี่ดูไพ่ไพ่ไพ่ไปไดงัวที้นี่ป้าปพอดูป้าใจเด้อปพอดูขอบใจป้าดูขอบใจก่อนขอบใจทูทูป้าก่อนทูใจเด้อใจเด้อป้าใช่เมล่าเห็ดนต่ไม่ได้ชิได้ย่านยัง มื้อเล็กใส่โลดย่านหยังเนาะวินมื้อเล็กใส่โลดเนาะวินเนาะแม่นค่ะยามนี้เด้อนี่เนาะยามแข่งคึดว่าสิยามนั้นเนาะป่ะยามฝนอยู่ก็อ่ายามฝนอยู่เด้นี่พป้าก็มีกดว่าปลูกอยู่บ่เห็นักสิแม่นอยู่ไสหญ้าหุ้มแล้วตายบ่รู้ดตอนนั้นติดย่ตนั้นน่ะยาพ่อมื้อนี้เพิ่นมาตัดโลดตัดกมันก็เนาะน่ะอืก็เพิ่นตัดออกนําหันลเดี๋ยว เ <Indonesia> ด yep. er, you know, like ิออนยวาว่าเสพผู้เสพผูก็จักมื่อใดเสพผ้ชื่อ้าวุแกม่นเนี่ยแมนคือว่าเทวนี่วันนี่บ่ปัดบเหินก็พัเขีกได้โอ้ยน่นอุดพที่ะหนป้าบุนตัดตัดเล่ตัดาที่น่นแม่ให้อือพ่อบุญตัดได้วินเลยนี่น่ะ Ừ. cái nhạc bụng xay. Nhạc xay à. mi vàng bật bộ phụ. Ừ. xuống là bật phụ có quẩy xay. Áo phải bị đừng ừ. dặm phạ ơi. Nè. Ừ. Hên khắc bà. Ừ. Đôi. Mình ăn nè. Bỏ. Nhà. Ừ. Bác này bà bọn này. Này bò. phùi đây bò. ปลาไปลุงตื้ปลาไปถ่ายลุงตื้อปลาไปตัวใหญ่ก็มีได้ปลาเอ้ยสำป่าเมืองนี่อันจะเป็นอันรุ่นอยู่เห็นกับแม่มอเชื่อวานนี่ว่ายอยู่ได้มันมันอันจะเป็นเพอเฮ้ยดูอ๋ออันจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่เป็นรุ่นนะวะางชักต้นหมากเนี่ยมันอยู่ในรอรุ่นเนอะเป็นหมากแล้วว่าเป็นดอกแล้วมัน้หมดบ่มันหมดบ่บัวชงแท้ ê bà... mà cứ mà tắt luôn à nè cứ luôn bởi nhùa màu đốt tắt là bo ra nè luôn ờ ừ tắt áo lôi lẽo tắt áo em thấy miếng á nè hả hả bà bo ờ, ờ bọc ba bọc luôn ba bọc luôn tức ba, ba. tức ba một bình ba thay gì <laughs> ba thay gì ba tôn ba tôn nhưng bữa nay đi là vì gì ba đây nòng nhé là lo nhiều pa bằng này à. nhảy tự nè nè lo lồng lèn lồng lèn chưa ú tụi nhảy thế này luôn luôn Mừng nó nãy nãy nó, nãy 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 làm lăng nãy dùn ạ nãy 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 mi tớ nãy tớ nhảy nãy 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 Win bỏ luôn uống giả hư ở thơ hồng này Hiền mơ Hiền mơ bà Thấy Bỏ luôn cho anh đi hiền như bố Bỏ luôn luôn à Bỏ luôn này Bỏ luôn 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 chả Bà sẽ ơ ná không có ừ. tắt áo luôn bỏ Ừ Tắt áo luôn quá nên là sợ kìa tí Sợ kìa cả Áo à, ăn cái khía bố mẹ nhà bỏ sẽ luôn rồi này Áo à, này bà là bác ลุงบ่แม่เอาเข่าติดเสียงหูหลางลุงแม,ม่แ <c oughs> ต่นาก็เห็ดปลาเต๋อไอ้นี่อยากได้อยากได้ไอ้นี่นาวินต้วมอะไรเลยนาวินะอะเอ้อลานกะเอายาอาหน้าม่สีตัวใจ้นกะสีหนาหนิเอาอยางมันตายเพิร์ดหนาไม่งั้นมันโมตายตัวหนายันมาเวิรด <c oughs> เลยเอ้าบกา่ก้าฉีดซะป่ะป่าปีอยู่นี่ฉีดบานฉีดกะมันเป็นนังขี้ดินผูน้ว่า ขีนเฮามันมันเป็นดินดานเนี่ยมองาองามต้องสละไม่ได้โดดมือหนึ่งมามาคุดช่วยกันมาแปลงช่วยกันนี่ผมเพียงเฮียงหนากันโดดนอรีนอบินเนาะโดดมือเลยนะ โี่การนได้องพ่ออันนี้มากับอันเบาที่เบามาพุนแห่อะไรกบย่านอันูเมียก็ชอบโมย่านแต่เราโมย่าก็แห่วิวเฮตาเพื่อนแม่วินเ้งาติน่ยนิดน่อยนองะวินห่านแลป่าเอ้ยญาอยาดแล้ววินญย่านบ đi rồi đi làm phò bọn đi dung dung cho ai chị nghe ngon mà chị có tụi nhanh nhanh nghe nghe là nhanh nha nghe là giống nha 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 hộp nha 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 Ơi níu nè, vết cái mì nè Ơi níu mà cửa bó ngay Thế bó Má tên tổ đồ nó mẹ tên nè thấy rồi Đấy Má thằng này khay này thằng nào này cho hìm nó thế thằng này nó Thằng này cứ lại của thằng này nè มันเนี่ยกำลังเหยียบเซลมาป้าเออทั้งนั้นแบบเกลือทั้งนั้นบุค่อยไล่ได้เกลือทั้งนั้นอยู่มันเด็กคนก็ยังไดกเนาะแม่นเหมือ้นเป้าวินไลยแท้นี่เอาเบ็ดมาชิดแม่นุงหน้าเบ็ดน่ะเอาเบ็ดมาชิดเมื่อปิ้งนี่เขาม่ชินแม่พอดีลุงเราหายด้วยหายแก่แ้่เราน้าบุกคู่หลอกปลาแล้วนะอืมในป่าเข็งก็บอกระไลย นี่ปลาเค็งน้อยกันบุฟเฟต์วันนี้เฮ้ยญาติกันปลาเค็งกับมึงแน่อันปลาเค็งเนี่ยสิบวันนี่นะก็ป่ามึงนี่บุยขึ้นมาป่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 าหาตะเตนได้ขี่กระเดือนก็ได้ป่าเลยเฮ้ยเจ้าคู่ขี่กระเดือนกี่นี่อู้ป่าต่อ say viên Ừ. Thì này Ủa, này bên mù bên mù thằng này Hoa oh, học cửa thằng này được nó Mới lên bộ hình Tớ mà cửa thằng này oh, Này chơi Rồi đâu mày đúng chơi, Đồ, đúng chơi. <tiny> Hàn Tớ sắp bả đều Thế bao viên bả này đó, oh, bụng này bằng này bà tốt nghe bằng ngay Ủa, bùi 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 bao nhiêu bụng này à, uh, nhảy hả? Nhà bụng quân đi ạ Đây Lên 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 Ồ, bụng này luôn luôn Bụng này Tối nhảy sao? Một cái bằng bà bằng đủ gì tốt kìa Chứ chúng chạp vô nó vì nó Nè, mẹ chạp vô Bụng này Thấy ba này Say, โห้แมนบ่อหน่าเออในล่องน้ำเนี่ยเออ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 ตัวใหญ่แท้นี่พอหลับได้หนีิผู่ลุลยลุยอยู่อ๋อลายดีทางนี้เนาะอ๋อมไงเวินป่าก็เห็นเห็นนะมองเห็นป่านี่อุ้ยงับงับเห็นบ่เออเห็นบ่อหน่าเห็นบ่ป่ามันงอบงบอยู่เห็นบ่อเอ้นิวสบายดีปลาลุงไงลูกสบายดีเด้อปลาลุงจายมันวิ่งเนี่ยมองไม่เห็นลูกเจ้าน่ะลูก Anh à, à. oh, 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 đây, này, ơi này, ơi này ơi hôi ơi anh ơi anh chỉ anh ơi anh ơi không ơi anh ơi anh ơi Ô, mẹ anh mẹ anh ơi anh ơi anh ơi Bố ơi bố ơi anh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  mà anh ơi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  เอายังก็ได้นะอู้บนีนวินวินเล่นยาวใหญ่นั่งปลาบอกลุงเลบอกลุงเลเออเออเอเป็นไพ่อรุนี่ฮันปลาไหนบูจักนะปลาหัวปูปลามันเห็นมอวินปลาน่ะเห็นมนอะ อ้เห็นม <laughs> ่ไปชิลหน่อยทงปุ่งปาบ่ลงเลยไปชิลงไปชิลงบ่ลงตกเลยเฮ้ยโอ้เกบปาบ่ฮะฮะเกบปาบ่ไม่ละ

Bà, bà pá, Bà tóc ba tóc ba tóc ba xuống ba tóc ba tóc ba tóc bà, bà Bà, tóc ba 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 tóc bà tóc อุย้ยป,ป่าพังไงอู้พอปิ้งแล้วนี่มาไหนป้าเท็ดเจ้ากระหาเอาตัวมันใหญ่เด้อเออเห็นมิโลเออเจ้านายโทรศัพท์ตกน้าอยู่นอนเจ้านอยนี่ครับจับมาน้องเด้อลูกนิ้วจับน้องคุณอาป้าทางนั้ออไนไปบ่แล้วพี่พี่พ <cười> <cười> nói xưa, nói sao một nghìn nóc này, này nói nè Cho ngào tôi cho ngào nhanh nhanh siêu này đừng ăn bà này này đừng Ôi biết cả Đòn nào may Lâu muốn lọp xong รอบสองมันชีได้บอมันหัวหันด้วยว่ามันอิ่มเด้วอ่ะเจ้าก็ต้องเพ็เด็ดเพชรเพื่ออิเพื่อกระแตี้ก็ยังเพื่อฮะลงบ่ลูกบ่เดึองบ่อเดื บอลบเอ้าดยานกันเลยเล่าลตัวนึ <Four> ูงตัวใหญ่นึงงานิใหญ่มือมุเกือได้นเอามาเผาได้ปาเผาเอาบ่เอาวินพดออกมไหลูกเยอ่อปล้องปล้องให้มันฉีดออกปาตัวงหายยังดิตัวยาบ่ เอาขอาย่าบอกล้วเด้ออย่าบอกล้วดิต้องปินป่าคนละตเด้อกระสันแมนคันเาได้แต่แมนปเตอร์บอกคันปัตเตอร์ไล่แ่มนเาบอกัดเีดน้เออไปหาขี่เรือใหมใหม่ก่อนโอ้มัมันปัเตอร์นี่มันข้มันก็พอพอวัดอยู่กิเห็นอะไรบ่มีสมอยไปลด้อิ่มปมล้วพูหนีปเลย โอ้ปานิี้น้อยแบ้งเล้งป่านินานกี่พนเนีย่ยออกตัวนี้บบนเฮ้ยอ้ยบาดเจ็บแล้วราวไงมากอในท้องน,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 นะไปเกลือมันลายวะสบา,า,าเยเหรอออใหญ่จักออใหญ่จังจกินเนอะจ๊กแน่ปิ่นถืกจับปุ่นถืกจับตะเบินเ่นดิอืมมาอันปลาตัวน,นั้นบมาๆน่าเฮ้ยนาะปลากินไปนไปเลยป่า Này này, nắp tiền ni mô nho ba ninh này này này, ninh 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 Đi ninh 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 đi ninh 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 บอให้ป้าสิพีาทางหาเรืองอาตัวจุ่มมันนั่นนะ้ามันจะเป็นหมูเป็นหมูเยอนี่นี่นี่ปเอ้ยปลานิตัวนี้กันนีแต่ปลานิเนนะน้ปลานิ้นมาแช่นี่นี่นี่ปลานินบนี่ใช่ลูกปลานะอู้นั่งเผาปลาอยู่นี่ล่ะบหไงบอลูกนี่นีู่มันแท้นี่บิน วินคือตู้ปลามมนแทะเอ้ยอวินแมนแทะไปเมื่อไปไปไหนไปเมื่อไปเมื่อเมื่อเมื่อพี่หญิงนาะป่ากันสิเมื่อไหนนะป้าบอกเอาว่าป่านี่ยตายเราเปิดปากเขาแล้ววินด้วยบาทนี่เราเปิดโปงเขาแล้วบาทนี่กีว่าชิปิดปากเราพูดโตก็บมาได้ช้ำป้าลุงเอ้ยเนาะปี่หญิงบวินปล่อยบอวินปล่อยแม่บอวินเนาะบพี่ เอ้มีนกินเดิเอ้ยปล่อยบ่อู้ยปลอยว่าสาวกินว่า啥 b i ปิ b บ่เอาบางพูกไม่ได้นิ้งนี่พวกเน้เป็นน้องยู่งแ่เนอะอิ่มอ๋อว่าอิ่มอ่ะอิ่งอิ่มเนี่ะเนอะโดยเดยไปไปสาวพี่น้องไงเนาะเมื่อคือการแน่นี่กันได ไปไปสาปลาลุงเล้เนาะโดยมือหนาจังวาเสียไหมเสียพร้อมกันเอาอันเสียมาพูลานรดมือหนานี่นอวินนัดกันก่อนเด้อนัดกันมุนิเสียมันเดียวมาคู่กันพี่น้องเลยไปซาปลาลุงไล้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิ่งใขอรำลาปลาลุงก่อนเด้อนะไว้พบดพอกันคลิปหน้าปลาลุงเล้เนาะคลิปนี้สบายดีไว้ดี บ uh, e. ุญฝากงชนเลยด้อ่ะสบายดีป้าลุงไงสบายดีนี่เกี่ยวชงจุบ